อะไรอะไร
อ่าเพื่อนพร้อมแล้วเพื่อนพร้อมแล้ว
ไปไปไปขยับไปขยับไป
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ขยับไป
หมดเลยพี่ลงมา
เฮ้ยพี่ตอดพี่ตอดพี่ตอดคุมเพื่อนที่ปั๊มหน่อยพี่พี่ตอด
ออกมาหมดแล้วออกมาออกมาหมดแล้วน้อง
โอเค
ตามมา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 
พี่
อยู่ด้านหลังเองนะพี่พี่วิชันนำด้านหลัง
ตกบอกเก็ตตกดังขึ้นมาเอาบอกเก็ตขึ้นมา
ไปวางซีโร่ซีโร่ซีโร่วางซีโร่พาตรงรถเก็ตซีโร่
ถอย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 
อย่าเราลงน้ำอย่าลงน้ำ
มามึงออกมาดิวางเพื่อนจะมาซีโร่แล้วพอยออกมาดิ
ออกมาออกมามึงออกมาดิรถคันอื่นออก
ไปได้แล้วได้แล้วได้แล้วใจเย็นเพื่อน
ออกมารถคันอื่นออกมารถคันอื่นออกมา
ต้องเอาหมอเกตให้ได้เอาหมอเกตให้ได้ยิงมันเออใจเย็นใจเย็น
มันลงไฟมันลงไฟมันลงไฟนะมันลงไฟ
มันลงดิลงดิลงลงลงเลี้ยวซีโร่ไป
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
กูไปวางหลังบ้านมันเองกูวางหลังบ้านมัน
เอ้ยเออมึงวางมึงวางวางด้วย เล่นชนคน
ไอ้เหี้ยมีไป
มาเล่นกับเพื่อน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 
อย่าดันลึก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 
มันอ้อมหลัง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 
มันโดนเหี้ยอะไรกูเพื่อนไป
ไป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 
เหี้ยมึงมาโนเหี้ยอะไรมึงจะบ้าเบี้ยอะไรของมึงไอ้ควาย
ไอ้สัตว์ไอ้โดนเอามาดิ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 ช่วยมาดิเล่นมันโดนเล่นมันโดนเล่นมันโดนไอ้สัตว์เนี่ยวงการคือแล้วเอามาดิอะไรกินอะไรไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอาเพื่อนกูไปไหนเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้พวกกระจอกไอ้เหี้ย
มามาเป็นเหี้ยอะไรให้
แล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้ควายเหี้ยโง่เป็นเหี้ยควายปัญญาอ่อนเหี้ยควายมีแต่ควายมาเล่น
เหี้ย
จอกไอ้ควาย
เราเนี่ยมาไม่ได้สัตว์เลยมาเห็นศพเพื่อนบ้างเห็นศพเพื่อนบ้างเห็นศพเพื่อนบ้าง
อีกเองอีกเอง
ได้ยินชุบเลย
อย่าดึงศพมั่วเดเอ๊ะเดรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย ดึงเพื่อนดึงเพื่อนไวๆดึงเพื่อนไว
เออเหี้ยมังกรไฟเหี้ยเล่เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงพุ่มมันอยู่ตรงพุ่ม
เอามาเดี๋ยวไปทิ้งตัดศพไปตัดศพด้วยตัดศพด้วย
ๆเหี้ยอะไรมันชุบ
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรคุย
กูกูกูไล่แม่เล่นอยู่แม่เล่นแม่เล่นทำอะไรไม่ได้
มึงได้ยินไหมเนี่ยในวอลบอกในพี่พี่มาช่วยยิงตรงนี้หน่อยบ้านมัน
พี่ไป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 
เนี่ยไอ้ตั้มดิไอ้ตั้มดิ
เฮ้ยศพมันดื้อจังเลยอะอยู่ในพุ่มครับพี่ศพอย่าดื้อนะ
มานี่ดิพี่พี่ เห็นด้านหลังพี่เห็นพี่เห็นไปนี่พี่
มามามา
เจอมาเจอมาพี่เฟรมมาผมพี่เฟรมมา
ไหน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 
ในพุ่ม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 เปลี่ยนไม้ดิพี่ในพุ่มเลย อะไรเห็นปะเห็นปะวิ่งไปละ ตามตาม
เดี่ยวไหนสัตว์ควย
หินทำแล้วพี่
เอาเอาลูกพี่มึงไปไหนแล้วเฮ้ยลูกพี่มึงไปไหนไอ้สัตว์ลูกพี่มึงโดนกูเลยกระจอกไอ้ควาย
ปากเลยเฮียเขาบอกแล้วไม่มีปากเลย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
กูทำเองกูทำเองหลบหลบหลบกูทำเองกูทำเอง ชุบนะมึงดักไว้ใหญ่มันชุบนะอยู่
ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกุยไอ้ควายไปเรียตีลูกพี่ไหนลูกพี่ยังเป็นกุยอยู่เลยจนเลย
กูงงกูบอกจะซ้ำมึงอย่าในวงกู
มาดิ มาดิ เว้ยเหลือมึงคนเดียวไรสัตว์มึงไปไหนไอ้เชี่ยหมาไอ้เชี่ยหมา เว้ยไอ้เชี่ยหมาละไอ้สัตว์เหี้ยมึงไปไหนมึงไปไหน ไว้อยู่ไปก็อยู่ไปก็ลกเขาไอ้เหี้ยอยู่ไปก็ลกสล็อตเขาไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้กากไอ้เหี้ยสภาพอย่างมึงอะนะสภาพอย่างมึงเป็นแต่อุ้มศพปะเป็นแต่อุ้มศพไปไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหมอไอ้เหี้ยหมอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมอไอ้เหี้ยหมอนำมาดิ
โง่
ไอ้เหี้ยหมอมึงฟังเลยไอ้เหี้ยแก๊งหมอไอ้สัตว์
ตามตามหยินมาคนนึงนะมีศพอีกฮัลโหล
เอาไปดิไปดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮัลโหลเพื่อน
รถอยู่ไหนวะ มีใครไม่มีศพไหมมีศพตรงนี้
หยิบแล้วอยู่แล้วร้านผลไม้ไม่หยิบแล้วร้านผลไม้ไม่หยิบแล้ว
มีมีอีกตัวหนึ่งพี่มีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยไอเฉิน เฉินเฉินเฉินร้านผลไม้นี่เห็นเปล่า
มึงสั่งเพื่อนขึ้นรถหน่อยดิ
กักศพอย่างเดียวเลยแหละหยินอะ
ตามกูมีใครตามกูอยู่วะ
ย้ำนะเล่นนอกเมืองนะไม่ต้องอีโก้เล่นในเมืองนะ
ว่าไปว่าไป
สองคนนะเว้ยอุ้มอุ้มอุ้มเคสแยกทีละคนบอกตามที่
มึงไล่ดิมึงเช็คดิมึงเช็คเพื่อนดิหาเพื่อนดิ หน่อย ดีไม่ว่าพี่โน่เพราะอย่างสวยเหี้ยหลังบ้านมันโดน
ฟังฟังฟังกูนะใครไม่ได้อุ้มศพไม่ได้ทำอะไรเสาสี่
เออ
กูออกจากตรงที่ไฟแล้วนะกูออกไปคุมเสาสี่แล้วนะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
กลับไปที่เดิมกูไม่มีห่อว่ะไม่มีห่อป่ะคนนี้คนนี้มีห่อป่ะ
ทุกคนเออตอนเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสามบวก
เจ็ดคนอย่างมันสุดแล้ว
หน้าค่ายทหารตรงสะพานยาวๆอ่ะ
ในนี้ขอบรรยากาศสองตัว
ไปแปดสามพี่ห้าไปแปดสามส่งมาหน่อย
ไม่ใช่พี่ผมอยู่ค่ายทหารเลยหน้าค่ายทหารอ่ะอะไรที่
ฮัลโหลมีมี
อุโมงค์ตรงเราไฟเนี่ยไม่รู้ไปไวเกิน
แล้วส่งโลแล้วส่งโล
เฮ้ยเจอมัน
ไอ้หลุยจะห่อใช่ไหมหลุยจะห่อใช่ไหมมากับกูมา
เพื่อนเพื่อนเราโดนบนเขานะ
โอเคโอเคโอเคกำลังไปช่วย
โดนตำรวจหรือโดนมัน
โดนมันพี่โดนมันตรงแถวที่ไฟเลย
แม็กลาเรนด้วยเนี่ย
เขาไหนหิน
มันนี่ไอ้เหี้ยแม็กลาควยอ่ะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงหนีหนีมันอยู่หนีหนีหนีมันอยู่แป๊บนึง
ไปตำรวจไปตรงปั๊มตรงปั๊มไอ้หลุยขับขับไป
อะไรพวก
ทองมาหน่อย
ตรงไหนฟิล์มตรงไหนฟิล์ม
กูอยู่เพื่อนกูอยู่
ไม่เล่นผมขอถามหน่อยแล้วพี่มีแท็กพี่ไม่เล่นแท็กอ่ะ
ไหนฟิล์มฮัลโหล
อย่าอุ้มสองนะกูขอร้องนะ
ไม่ใจเย็นๆใจเย็น
เออพี่เห็นไหม
มีใครจะแบ่งศพจาก
เป็นปืนจะเป็น
ฟังกูนะตำรวจเฮ้ยฮัลโหลมึงฟังก่อนเงียบเงียบฟังกูตำรวจไปเยอะแล้วถ้าเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาฟิล์มค่อยเอาทีหลัง
เออฟิล์ม
เดี๋ยวเราอีกเนี่ย
น้ำตามน้ำ
ไม่ต้องรีบ
โอ้โหเด็กบอสด้วย
กูโดนตำรวจไล่เขาหน่วยนะ
ไอ้เขือเพื่อนเราหาเยอะ
โอ้ถามมิ่งเฮียจัด
หาเลย
เพื่อนเราหาหาเยอะเนี่ย
แตกหมดแล้วเนี่ยที่กูเนี่ยแตกหมดแล้วเนี่ย
ตาหลังให้หน่อยพี่ก๊อต
เอ้กับตันมึงเล่นทำไร
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยน้องช่วยหน่อย
พี่พี่
ฮัลโหล
พี่พี่พี่
ฮอมาแล้วนะพี่เปาฮอ
ฮัลโหลใครอ่ะ
มีตำรวจอยู่เขา
ไปด้วย
อันนี้มันอันนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้เลยเพื่อน
ทำอะไรน้อง
พี่เปา
กบกบกบพี่มีศพนะ พี่มีศพ
โหลดมาแล้วพี่โหลดดินบ้านเน็ตเมื่อกี้เน็ตหลุดเมื่อกี้เน็ตหลุด
อยู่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 งานร้านทีเอซิวอ่ะไองานร้านตรงบ้านไดมอนเฮดเก่าอ่ะ
ตู้หมูตู้หมูไอ้จอยอยู่ตู้หมู
มาหน่อย
ไอ้คุม
ทุกคนที่รู้ไหมว่าทำไมหยินถึงไม่บอกเพื่อน รู้ไหมทำไมหยิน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 ถึงคอบอกเพื่อนว่าหนีมันอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวใหญ่เสียอีก ถ้าถ้าเรายังไม่ซุนพอหยินยังไม่อยากคอเว้ย
ไอ้ตรงที่กัญชาที่นั่นอ่ะ
ถ้าถ้ายังไม่ซุนพอหยินไม่อยากคอ เดี๋ยวปุ๊บมันเสีย
ต้องผมสองศพ
เมื่อวานหยินเข็ดมาแล้วไง
พี่มามาลงมากับผมงั้นอ่ะ
เล่นมันอีกแล้วไว้
งั้นมึงคุมคุมไปเลยนะเดี๋ยวกูเอาศพไปอุ้ม
คุมโรงพยาบาลกูจะคุมโรงพยาบาลแข่งนะนอกเมืองอย่างเดียวนะแข่งแข่งอยู่มันเลยทั้งวันเลย
กูกูบอกว่ายังไงเล่นนอกเมืองไม่ใช่หรอเมื่อวานที่เราคุยกันจำได้ปะ
เอฟเฟกเอฟเฟกนั่งกี่คนนะเอฟเฟกนั่งกี่คนนะ
คนเดียวคนเดียวนั่งนีออนขับชิวๆบนเขาอยู่
เออสวยสวยสวย
เล่นแข่งข่าวค่ายทหารนะอย่าทับทายผมนะ
ค่ายทหารเขาค่ายทหารมีฮอนะฟิก
เห็นแล้วพี่มันไม่ล็อกผม
โดนฮอคันหนึ่งตำรวจแล้วก็แม็กลาเรนนะ
เยี่ยผมยังงงกับพี่เลนเลยมีอะไรวะ
เลน
น้องจริง ๆ ปล่อยก็ได้นะ ปล่อยศพแล้วก็
เพื่อนไว้
ปล่อยศพแล้วก็ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมา เผื่อไม่รอดนะ มันมีแม็กลาเรนมันด้วย
อ่าอุ้มอยู่
เฮ้ยใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะที่ไม่ได้อุ้มศพมาเสาสี่ที่เสาสี่มีแค่สองคน
ตำตำรวจที่ตัดไม้นะ แล้วก็แม็กลาเรนมันด้วยตามอยู่
เบิ่งเบิ่งไปก่อนนะเบิ่งไปก่อน
เมื่อกี้ผมเน็ตหลุดมา
เจอเสาสี่ได้พี่เปา
ฮัลโหลพี่ฮอฮอกำลังขึ้นไปทางเขาโอเคนะจาก
ตำรวจตู้หมู่วัดนะตำรวจตู้หมู่วัดมีฮอด้วยระวังนะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นนะพี่
ลงน้ำไปนะไอ้ปูอยากมันได้มะพร้าวอ่ะอยู่นี่ได้ป่ะน้องเดี๋ยวพี่ดูมะพร้าวให้
ญาติมันได้ที่ไหนเลย
เอ็งดูนี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ดูมะพร้าวให้
เดี๋ยวกูดึงมาตอนนี้อยู่ปั๊มข้างบนเรือเราเมาได้ปะมีปืนอยู่ไหมขอตอบแค่ปืนปืนอยู่ไหมในในเมืองโรงแรม
เย้ลาเลนลายเขาอ่ะลาเลนเอซอ่ะ
เสาสี่ไม่มีคนเลยว่ะพี่
ผมไม่เคยเล่นครับกูโดนฮอแท็กแล้วกูโดนฮอแท็กแล้วกูโดนกูโดนน่าจะชื่อเจกูจำได้กูจำได้การเจอีกูจำได้กูจำได้
หมายถึงปล่อยให้ตำรวจครับหยินหยินหยินหมายถึงว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆให้ปล่อยให้ตำรวจ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราหลุดเพิ่มด้วยสองคนถ้าไปเล่นกับมัน
เกมนะตรง
ถ้าไปเล่นกับไดมอนด์เฮดอ่ะ
ใคร
เกมทะเลทรายด้วยที่เราคุยกันไว้อะ
ใครไปช่วยได้
ไปบัตบัตคุมคุมโรงพยาบาลด้วยบัตบัตคุมโรงพยาบาลด้วย
คุมอยู่คุมอยู่โรงพยาบาลคุมแล้ว
มามาตรงจบปูนวัดนี้กูโดนสองล้อเนี่ย
ก็ตามที่คุยกันไว้ไงถ้าโดน
มันไม่มีเว้ยอะไรของมึงเนี่ย
ตำตำรวจเขาโคเคนนะ
ปืนอ่ะ
ต้องเกมหลุยเอามาเกมในเอามาเกมนอกเมืองแต่เกมก็ต้องเกมทำอะไรไม่ได้เว้ย
ทำภาพมันไม่ไหวจริงมันก็มานอกเมืองเลย
สี่
ได้ป้ามาเสาสี่ได้ป้าเสือ
เสาสี่
เกมก็เอาศพจากกูก็ได้เดี๋ยวกูไปเล่นเองกูมีอยู่สองศพเนี่ยถ้ามึงเกมไม่เป็นไรเอาใหม่น้อง
แหกอยู่เขาตัดไม้นะ
พี่อยู่หลังหลังหลังโรงพยาบาลนะ
มันจะ
ไม่ได้
เจอตำรวจเจอตำรวจโพลิก
พี่โมใช่ปะ
เอาเสาสี่เดี๋ยวกูให้
อยู่หน้าโรงพยาบาลเลย
นี่นี่ผมผมแท็กผมมีไม้
ผมวนไปเสาสี่ได้ไหมจะลากฮอไปฮอโดนฮอแท็ก
ไอ้หลุยจะมาซ่อมมาดิ
ก็ไหนตอนนี้ฮออยู่ไหน
ฮออยู่ตรงเขาตัดไม้พี่
โอเค
มึงเด้งก็ได้นะมึงเด้งก็ได้นะเด้งบนเขาก็ได้นะ
อุ้ยฮอเกือบระเบิดไอ้เหี้ยอยากมี
ให้ ดีสุดเพราะตอนนี้ทำมิ่งของเราเว้ยเฮียมึงอย่าพลาด
ปืนอ่ะ
เด้งบนเขาก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
เด้ง ยิงกูพูด
อะไรนะครับพี่
เด้งเด้งรอเพื่อนยื้อเวลาให้เพื่อน
ได้ครับได้ได้ได้พี่
ซ่อมได้แล้วนะซ่อมได้แล้วนะ
มาละมาละ
มะเขือกูออกนะมะเขือพี่เปาพี่เปาอยู่ไหนพี่
นั่นแหละ
อยู่นอกเมืองเลยพี่
ขับขับรถไอ้กบเวอร์
เออถ้าถ้าเกมให้เกมกับตอรอนะแต่เขาไม่ได้ไล่เรามาละมีแต่ตอรอละ
หายเสียหาย
หายละ
ชิบหาย
ตัวกบกู
ผมยื้อไม่ค่อยได้นะรถมันจะ
มาโรงพยาบาลคนหนึ่งนะ
เห็นแล้วมันระวังมันต่อยนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปกับพี่แลน
เบลเลอร์มันมาเบลเลอร์มันมาหน้าโรงพยาบาล
ไหนไหนมาแล้ว
มันบอกขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ย
แลนไม่ต้องพี่แลนไม่ต้อง
แลนแลน
แลนไม่ต้อง
แลน
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลพี่โบ้
เขือไงหาที่เขาไปเรียนในคุกไง
ลาเลนครับลาเลน จริงๆหญิงขับเองทุกคนเฮ้ยแม็กลาเลนมันไล่อยู่
ไอ้โบไม้
เพื่อนเพื่อนเราอยู่เสาสี่เพื่อนเราอยู่เสาสี่
แลนไปไหนแลนแลนบอกว่ามึง
มันลงน้ำ
เล่นได้นะ
เหลือเหลือคน
เอาไอ้เหี้ยกูโดนปรับล้านหนึ่งอะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูร้องเพลงอะไรวะ
ไอ้นี่ไงไอ้เพลงไอ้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 วันตายของเจ้าอ่ะ
แล้วมันผิดตรงไหนอ่ะมันผิดตรงไหน
ทำไมไม่โดนยิงสักล้อได้ไงลาเลนเทพเกินเนาะ
เอ้ยมึงไปยั่วยกเลยอันเนี้ยไอ้สัตว์
มันแจ้งเปล่ามันแจ้งเปล่ามันแจ้งเปล่า
อะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรของแม่ง
เปล่ามันร้องเปล่า
เฮ้ยฮัลโหลพวกมึงเงียบก่อนไอ้เรือ
ลาเลนเอแซครับเทพจักรพรรดิมีดอ่ะ
จัดการไปในวอยเพิ่งนัว
เฮียตัวร้องเลยนะ
ไอ้สัตว์ร้องเพลงไม่ได้แล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นใครอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นใครร้องไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแค่
เราร้องเพลงมาแล้วแล้วพอมันตายชีวิตจริงเหรอ
ร้อง
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำไมคนในวอลเราน้อยจังวะ
ดูสามประ
แนะนำให้ปล่อยศพนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ปล่อยให้ตำรวจดีกว่า
ปล่อยเลย
ปล่อยไป
ขึ้นขึ้นพี่หยินขึ้นขึ้นขึ้น
ถ้ามึงโดนปรับเดี๋ยวกู
มันต้องเอาศพเพื่อนก่อนสวย
รอรอได้ปะ
มันกำลังไปโรงพยาบาลทะเลทรายสองคนนะ
เล่นก่อนอ่ะไม่ไม่มีอารมณ์คุยกับนายกไอ้เหี้ย
ไอแลนไปไหนไอแลนไปไหน
ไปเร็วไม่เป็นไรน้องชายไม่เป็นไร
ผมแป๊บนึงผมไปต่อไม่ได้ยังไงมันก็เกมอ่ะ
มันมันมีทั้งตำรวจ
มีกล่องปะมีกล่องปะมีกล่องปะ
เป่า อะไรเป่าอะไร
เขาสี่เรา
แปดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์
คนไม่มีใครติดคุกก็เหอะ
มาเขาค่ายทหาร
ระวังระวังเขามาเอาต่อนะเขาอยู่ไม่ไกลเราอะ
ไม่เจอวะ
ชิวเดี๋ยวผมไปไล่แบงค์เลยเลยพี่มีพี่ไม่มีปืนใช่ปะ
ไม่มีไม่มีอย่าไปไล่ดีกว่าน้องเขามีปืน เล่นปืนดี